ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคสั่งกะท่านอานนท์ว่า อานนท์ มาไปกันเถิด เราจักไปยังฝั่งโน้นแห่งแม่น้ำหิรัญยวดีเมืองกุสินาราและสารวัน อันเป็นที่แวะพักแห่งพวกเจ้ามัลละ ท่านอานนท์ทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกขุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จไปยังฝั่งโน้น แห่งแม่น้ำหิรัญยวดีเมืองกุสินารา และสารวัน อันเป็นที่แวะพักแห่งพวกเจ้ามัลละ ครั้นแล้วรับสั่งกับท่านอานนท์ว่า อานนท์ เธอจงช่วยตั้งเตียงให้เรา หันศีรษะ ไปทางทิศอุดร ทิศอุดรกับทิศเหนือเนาะ ระหว่างไม้สาละทั้งคู่ เราเหน็ดเหนื่อยแล้วจักนอน ท่านอานนท์ทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้วตั้งเตียงหันพระเศียรไปทางทิศอุดร ระหว่างไม้สาละทั้งคู่ พระผู้มีพระภาคทรงสำเร็จสีหไสยา โดยพระปรัตเบื้องขวา ก็คือนอนตะแคงข้างขวา ทรงซ้อนพระบาทเหลื่อมพระบาทมีสติสัมปชัญญะ สมัยนั้นไม้สาละทั้งคู่ ผลิดดอกสะพรั่งนอกฤดูกาลดอกไม้เหล่านั้นร่วงหล่นโปรยปลายลงยังพระสรีระของพระตถาคตเพื่อบูชา แม้ดอกมณฑารพอันเป็นทิพย์ก็ตกลงมาจากอากาศ ดอกมณฑารพเหล่านั้นร่วงหล่นโปรยปลายลงยังพระสรีระของพระตถาคตเพื่อบูชา แม้จุลแห่งจันทร์อันเป็นของทิพย์ ก็ตกลงมาจากอากาศ จุลแห่งจันทร์เหล่านั้นร่วงหล่นโปรยปลายลงยังพระสรีระของพระตถาคตเพื่อบูชา ดนตรีอันเป็นทิพย์ก็ประโคมอยู่ในอากาศเพื่อบูชาพระตถาคต แม้สังคีตะอันเป็นทิพย์ก็เป็นไปในอากาศเพื่อบูชาตถาคต ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกท่านอานนท์มารับสั่งว่า อานนท์ ไม้สาละทั้งคู่ผลิดดอกบานสะพรั่งนอกฤดูกาลร่วงหล่นโปรยปลายลงยังสรีระของตถาคตเพื่อบูชา แม้ดอกมณฑารพอันเป็นของทิพย์ก็ตกลงมาจากอากาศ ดอกมณฑารพเหล่านั้นร่วงหล่นโปรยปลายลงยังสรีระของตถาคตเพื่อบูชา แม้จุลแห่งจันทร์อันเป็นของทิพย์ ก็ตกลงมาจากอากาศ จุลแห่งจันทร์เหล่านั้นร่วงหล่นโปรยปลายลงยังสรีระของตถาคตเพื่อบูชา ดนตรีอันเป็นทิพย์เล่าก็ประโคมอยู่ในอากาศเพื่อบูชาตถาคต แม้สังคีตะอันเป็นทิพย์ก็เป็นไปในอากาศเพื่อบูชาตถาคต อานนท์ตถาคตจะชื่อว่าอันบริษัทสักการะเคารพนับถือบูชานอบน้อมด้วยเครื่องสักการะประมาณเท่านี้หาไม่ได้ พระองค์ตรัสว่าการที่ดอกไม้ร่วงลงมามีดนตรีเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ใช่การบูชาอันสูงสุด แล้วพระองค์ก็ตรัสว่าอานนท์ภิกขุ หรือภิกขุณีหรืออุบาสก หรืออุบาสิกาใดแล ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมอยู่ ปฏิบัติชอบปฏิบัติตามธรรม ผู้นั้นกระทำการสักการะกระทำการเคารพนับถือบูชาตถาคต ด้วยการบูชาอันสูงสุด ก็คือพระพุทธเจ้าไม่ให้เราไปสนใจเรื่องบูชาด้วยดอกไม้ด้วยของหอมด้วยธูปเทียนอะไรเหล่านี้ แต่ให้พวกเราเนี่ย ปฏิบัติธรรมดีกว่า หันมารักษาศีลกันดีกว่า บางทีชาวโลกอ่ะไม่ว่าจะเป็นเทวดาไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เขาก็จะชอบบูชาอย่างเงี้ยมันง่ายไง แต่พระเจ้าบอกไม่ใช่ ถ้าใครจะบูชาตถาคตเนี่ยต้องปฏิบัติธรรม รักษาศีลให้ได้ อันนี้ก็อยู่ที่พวกเราอ่ะเราจะเชื่อใคร คือการกระทำแบบชาวโลกมันง่ายไง คนก็เลยยึดถือทำตามกันมานาน การบูชาด้วยดอกไม้ของหอมธูปเทียนเหล่านี้ มันง่าย แต่พระองค์บอกมันไม่ใช่การบูชาสักการะเคารพพระองค์อย่างสูงสุด ถ้าใครประสงค์จะบูชาพระองค์เนี่ย รักษาศีล เจริญสมาธิเจริญปัญญา สิ่งนี้มากกว่าที่พระพุทธเจ้าประสงค์จะให้เราประพฤติปฏิบัติ คือยุคนี้มันเป็นยุคที่ประเพณีต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมายในโลก ก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งเหล่านี้มานานละ ทีนี้มันอยู่ที่พวกเราว่าเราจะพลิกผันตัวเองไหม กลับมาประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อเข้าสู่มรรคผลนิพพาน